พบกับสะดุดตาอีกครั้งนะครับ trip นี้นะครับเราเดินทางไปประเทศจีนกันนะครับ เมืองฉางซา ใช้บริการของ แอร์เอเชีย นะครับ บินแค่ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ เราก็มาถึงแล้วครับ เวลาที่เมืองฉางซานี่เร็วกว่าเราชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาถึงแล้วอย่าลืมปรับนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อตั๋วรถบัสนะครับ เข้าไปเมืองฉางซากันนะครับ จาก airport
ได้ตั๋วรถมาแล้วนะครับ ราคา 16.5 หยวน ไปที่สถานีรถไฟนะครับ เมืองฉางซา แพลตฟอร์ม 4 นะครับ
เมืองฉางซานี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเมืองหลวงของมณฑลหูหนานนะครับ ของประเทศจีนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเมืองหลักสำคัญเมืองหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วรถบัสนะครับก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Civil Aviation Hotel นะครับ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ ก็ก่อนที่จะ เดินไปหาที่พักกันนะครับ ก็เราจะเจอนี่ครับ เต้าหู้เหม็นนะครับ
这个是，你拍到这个，
我看不懂，
这个
不是中国人。
我知道，你把这个拍上去，来这个拍上去，啊，无论是哪个国家，只要有中国的人，他们都知道是臭豆腐。
เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนะครับ ผมเลยลองซื้อมากินนะฮะ ราคา 5 หยวนนะครับ ถ้วยนี้ ก็ถ้าใครมาเมืองจีนต้องลองชิมนะครับ จะเห็นว่าเต้าหู้เหม็นเนี่ยเขาจะขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เดินไปตรงไหนก็จะเจอเป็นลักษณะรถเข็นแบบนี้ เป็นร้านก็มีนะฮะ น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นอาหารชื่อดังของเมืองฉางซาด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนหรือต่างชาตินะครับ ก็นิยมมาทดลองชิมกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาห้ามพลาดนะครับ มองรอบข้างไปนะครับ ยังมีอาหารน่ากินอีกหลายอย่างนะครับ
美食城，
4 หยวน
里面有炒菜、盖码菜、
น่ากินมากๆ
米粉、面条等特色小吃，有长沙臭豆腐。
เป๊ปซี่ จากเมืองจีนนะครับ ขวดละ 3.5 หยวนนะครับ ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านนี้นะครับ สถานีรถไฟ Changsha นะครับ คนก็ยังเดินทางกันอยู่นะครับคึกคักพอสมควร
ไม่มีตั๋วก็เข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นรถแท็กซี่นะครับของเมือง แล้วก็รถสาธารณะอีกหลายแบบเลยนะครับ น่าสนใจ
จ้าง
และนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถเมล์นะครับรถ สาธารณะที่นี่นะครับ ก็ราคาแค่2หยวนนะครับ เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆจากสถานีรถไฟตรงไปเลยนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองไม่กี่ป้าย แล้วก็เราข้ามถนนมาอีกฟากหนึ่งนะครับตอนนี้จะไปถนน ไท่ผิงนะฮะซึ่งเป็นถนนคนเดินที่มีของฝากของน่ารักเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะไปหาโรงแรมแถวนั้นพักนะฮะ ก็นี่แหละครับถนนไท่ผิงนะครับด้านหน้าทางเข้านะฮะจะเป็นซุ้มประตูใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ข้างๆนี้นะจะมีโรงแรมชื่อจินเจียงโฮเทลอยู่นะครับ เข้ามาโรงแรมเขาจะมีราคาตรงป้ายที่เห็นราคาติดอยู่นะฮะ บอกราคาว่าคืนละเท่าไหร่ พอได้ห้องแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมในห้องเลยครับนี่ ห้องค่อนข้างมาตรฐานดีเลยนะครับ ก็ระบบแอร์ระบบทำความอุ่นห้องน้ำทุกอย่างโอเคนะครับมีอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi นะครับ แล้วก็ที่สำคัญปลั๊กไฟมีเยอะมากเลยนะครับ ก็ใช้ได้ดีเลยครับ พอตอนค่ำนะฮะได้ห้องแล้วก็มานั่งเช็คดู เงินจีนนิดนึงนะครับจะได้ไม่งงนะครับผมก็นั่งดูนั่งจำอยู่นะฮะว่า มีแบงค์อะไรบ้างแบงค์ใหญ่สุดของเขาก็จะเป็น100หยวนนะครับ ไปเดินเที่ยวชมถนนไท่ผิงกันดีกว่าครับถนนเส้นนี้นี่มีแต่ของน่ารักน่ารักขายนะครับแล้วก็มีพวกของฝากของกินเยอะแยะเลยนะครับเป็นถนนคนเดินเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปชม กันว่านักท่องเที่ยวจีนนะครับ เข้ามาช็อปอะไรบ้างมีร้านอะไรน่าสนใจนะครับแถวนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆสำรวจเมืองแล้วกันครับคืนนี้ โอ้เจอของน่ากินครับเป็นพวกผลไม้เคลือบน้ำตาลครับ
น้ำตาลมันกรอบมากเลย สตรอเบอรี่ก็หวาน ฝั่งนู้นมีร้านสตาร์บัคด้วยนะครับ Apple Dairy Queen เนี่ยครับ Walmart
เดินมาเรื่อยๆนะครับมาถึง ถนนคนเดินอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นย่านการค้าแบบแฟชั่นนะฮะของแบรนด์เนมต่างๆนะครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตอนแรกนะครับสำหรับการเดินทางวันแรกด้วยนะครับในการเที่ยวเมืองฉางซาประเทศจีนนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับ